ดีค่ะวันนี้จะมาแกงหน่อไม้ดองนะคะ แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่วันนี้จะเป็นแกงกะทินะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมี น้ำพริกแกงแดงนะคะแล้วก็ จะเป็นน้ำตาลนะคะน้ำตาลมะพร้าว ก็จะเป็นน้ำปลานะคะ ก็จะมีพริกขี้หนูซอยนะคะ หรือว่าใครไม่ชอบเผ็ดก็ใช้พริกชี้ฟ้าก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นใบโหระพา ใบมะกรูดนะคะ นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ดองนะคะหน่อไม้ดองนี่ทำเองนะคะ แล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นไก่นะคะสับเรียบร้อยละ วันนี้ใช้กะทินะคะใช้กะทิสดนะคะ อันนี้คือหัวกะทินะคะ นี่ก็ จะเป็นหางกะทินะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ก็จะใส่หัวกะทินะคะ ก็จะเอาหัวกะทิลงไปเคี่ยวก่อนนะคะเคี่ยวให้แตกมันนะคะ อันนี้เตาเปิดนะคะ เปิดไฟไว้ในหม้อนะคะหม้อมันร้อน จะเอาหัวกะทิลงไปเคี่ยวนะคะให้เขาแตกมันนะคะเนี่ยเขากำลังเดือดปุดๆแล้วนะคะ ก็คนค่ะไม่ให้เขาติดก้นนะคะ คนให้เขาแตกมันนิดนึง แล้วก็จะเอาน้ำพริกนะคะน้ำพริกแกงแดงนี่ใส่ลงไปเลย เราก็จะผัดน้ำพริกนะคะผัดน้ำพริกให้หอม น้ำพริกเนี่ยพี่หอมซื้อจากพี่หอมไม่ได้ตำเองนะคะ ซื้อจากแม่ค้า แถวบ้านเนี่ยนะคะเขาเห็นไหมเขาโขลกนะคะเขาไม่ได้ปั่นนะคะก็เขาโขลกไม่ละเอียดนะคะจะหยาบๆเนี่ยจะเห็นกาบของพริกอยู่นะคะเนี่ย เราก็จะผัดน้ำพริกให้หอมนะคะ นี่กะปินะคะเมื่อกี้พี่หอมไม่ได้บอกนะคะว่าจะใส่กะปิลืมไปค่ะ ก็พอผัดน้ำพริกหอมแล้วนะคะ พี่หอมก็จะใส่กะปิลงไปผัดด้วยนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำพริกแกงในเวลาเราซื้อเขาจะไม่ใส่กะปินะคะ เราต้องเอามาใส่เองไม่งั้นก็บอกให้แม่ค้าเขาใส่ให้นะคะ แต่ถ้าน้ำพริกเรามาเก็บไว้หน้าอย่าใส่นะคะกะปิ มันจะทำให้กลิ่นน้ำพริกเขาเปลี่ยนนะคะ ตอนนี้ เราก็ผัดไปนะคะ ผัดให้น้ำพริกแกงกับกะปินะคะเขาหอมๆ พอน้ำพริกนะคะกับกะปิเขา เริ่มหอมนะคะ และเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเอา นี่นะคะเอาไก่ลงไปผัดเลยนะคะ เราก็จะผัดนะคะ เราจะผัด ไก่กับน้ำพริกนี่ฮะ ให้ไก่เขาเปลี่ยนสีเลยนะคะ ช่วงผัดนี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูว่า น้ำมันจะแห้งนะคะ เราก็เติมหางกะทิไปนะคะ อันนี้หางกะทินะคะ พี่หอมก็เติมหางกะทิลงไปเป็นระยะระยะนะคะ เราก็จะผัดให้ไก่เขาเปลี่ยนสีนะคะ พอไก่เขาเปลี่ยนสีแล้วจะใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยนะคะ หน่อไม้ดองนี่ต้มแล้วนะคะ ก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปผัดด้วยเลยค่ะ ก็แล้วแต่นะคะ บางคนเขาก็ปรุงเลยนะคะ แต่พี่หอมว่าให้หน่อไม้ดองเข้าไป เข้ากับน้ำพริกนะคะเอาไปผัดเข้ากับน้ำพริกก่อน มันจะได้เข้าเนื้อ เข้าถึงรสชาติดี พอเราผัดหน่อไม้ดองเข้ากับน้ำพริกดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมนะคะ ก็จะเติมหางกะทินะคะ เติมน้ำให้พอกับปริมาณที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเราก็ปล่อยให้ ไก่เขาเคี่ยวให้สุกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้พี่หอมยังไม่ปรุงนะคะ ตอนนี้ ก็เดือดมานานแล้วนะคะ ไก่ก็เกือบจะสุกแล้ว หน่อไม้ดองนี่เราก็ต้มมาแล้วนะคะตอนนี้เรามาปรุงกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำปลานะคะ โอเคค่ะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเรากลัวนะคะว่าน้ำพริกแกงซื้อนะคะเขาจะใส่เกลือเยอะจะเค็มนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ เราใส่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ชิมดูก่อนน้ำตาลปี๊บนี่เขาจะละลายไวนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลปี๊บสิน้ำตาลมะพร้าวนะคะ พูดผิดชอบพูดผิดกับคำว่าน้ำตาลปี๊บด้วยแหละมันเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เราก็รอให้น้ำตาลมะพร้าวเขาละลายแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวค่อยชิม มาชิมรสนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่หอมจะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายไปนิดนึงนะคะน้ำตาลทรายนี่เขาจะหวานแหลมนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาไปอีกนิดนึงเพราะว่าแสดงว่าน้ำพริกแกงเจ้านี้ เขาไม่ใส่เกลือเยอะนะคะ โอเคค่ะ การปรุงรสชาติแกงนี่ก็เหมือนกันนะคะก็แล้วแต่นะคะครอบครัวใครครอบครัวมันนะคะ บางครอบครัวอาจจะ ชอบรสโน้นรสนี้ก็เติมเอานะคะ เราทำไม่ตายตัวนะคะ จากนั้นเดี๋ยวพี่หอมจะใส่กะทินะคะ จะใส่กะทิลงไป ก็ถ้าใครชอบข้นนะคะถ้าใครไม่ชอบข้นก็ไม่ต้องใส่นะคะไม่ต้องใส่เยอะนะ แต่พี่หอมชอบข้นนะ เนี่ยชอบข้นประมาณนี้นะคะ มันจะได้ความมันของกะทิด้วยนะคะ ทีนี้เราก็จะเคี่ยวให้กะทิเขาสุกนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่นะคะ จากนั้นก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใส่พริกนะคะ เดี๋ยวให้พริกกับใบมะกรูดเขาสุกแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็ใส่ใบโหระพาแล้วเราก็จะปิดไฟนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยใบโหระพาเลยนะคะ ใบโหระพานี่ เป็นใบโหระพาหน้าบ้านพี่หอมนี่เองนะคะ ไม่ได้ซื้อนะคะ เราใส่ใบโหระพาแล้วเราก็กดๆให้เขาจมน้ำนะคะแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยงั้นเดี๋ยวเรามาตักกันเลยนะคะ พร้อมตักเสิร์ฟนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ